If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
คำเตือน รายการนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี เด็กที่มีอายุน้อยต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรขี่จักรยานในการรับชมนะจ๊ะ ไป ไปเรียกพ่อแม่มา
ก็กราบสวัสดีสวัสดีดัดสวัสดีสวัสดีดัดด้วยนะครับผมนะเฮ้ยเฮียอะไรลิ้นตันกันเม็ด อ่ะเราก็อยู่กับ เอ ดี เอ็ม Game นะครับวันนี้นะครับอยู่กับไอทีปาจอยอย่างเช่นเคย แล้วก็อย่าลืมเลยมาดูกันดีกว่านะครับ ว่ากลุ่มแจ็คพอตเขาแจ้งอะไรกันบ้างนะครับ รอบนี้อยู่ในรอบยี่สิบสามถึงตีหนึ่งนะจะมีสาวถ้ำกับน้องวัวนะวัวแดง เอ้ยอันนี้วัววัววัว ยู เอฟ โอ เด็ไม่ใช่วัวแดงถ้าวัวแดงต้องไอโนนะครับผม <laughs> เหมือนว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาแบบนี้นะผมก็ลิงก์อยู่ที่เพจแรกใต้คลิปเลยนะครับผม นะอย่าลืม แล้วก็จัดไปเมื่อนคุมทรัพย์แห้งแอตแท็กน้องสาวสุดเซ็กซี่สุดสะบือหรือลั่นร่างกายแบบอืมบลากากบลโกบลากากันเลยเพื่อน มาดูกันว่าน้องเขาจะแจกเราสักเท่าไหร่เชียวกับโบนัสรอบนี้นะก็คลิปนี้ไม่สนับสนุนให้เล่นตามหรือว่าบันเทิงเท่านั้นเหมือนเดิมเลย <coughs> ลิ้นพันกันบ้างบางทีขออภัยด้วยนะผม แรปเปอร์ไงน้อง สัญชาตญาณก็มีร่องรอยอารยธรรมด้วยนะผม หกพันหก มาก็ขออนุญาต bet เท่าไหร่วะ bet สิบบาทหกพันสามร้อยเหมือนเดิม ขอยอด bet สูงหน่อยสักทีเหอะสักทีเหอะเปิดมายังไงประเดิมเริ่มแรกลูกเอ็ดมาเออป่านนั้นแหละลูกเก้าสิบหกเอ็ดเนี่ยเอ็ดเอ็ดแรกไปดิเพื่อนเออ โอ้โหเท่าไหร่ละวะต้องรอเปิดมาคือลายสวยจัดประหลัดบอกกันเลยนะครับผมมา เทียว่ามาว่ะรอบนี้นะ ตีว่ามันมาแน่นอน อืม สวบไปลูกกาสวบไปหนึ่งที รอบสุดท้ายฮัลโหล คือลายพอยแพ้วพราวเลยนะผมรอบนี้คือแบบจริงๆสุดจัด สุดจัดเลย โอ้โหชมพูโอ้ my god แม่งคือแสงมันแสบตาแล้วเกินสีม่วงม่วงนี่โคตรจะชอบเลยนะผู้ชมแตกแบบโรบะ โรบะจริง นางโบะเลยเมื่อกี้โหแทบแตกอย่าเก้แตกทีหนึ่งนะผมโหชมพูมาอีกแล้วว่ะรอบที่แล้วชมพูมานะผู้ชม เป็นสามสิบเลยไหมลองรีบเร่งรีบเร่งรีบเร่ง กำลังไล่กำลังไล่จังหวะนี้กำลังไล่ไอ้ม่วงมาแทนแซงทางโค้งจังหวะนี้ลูกเคบวกทองเหลืองอร่ามงามแท้แล้วก็ไอ้เจลูกพ่อล่อเพื่อนหรือ ช่วยเลย เอาเรื่องจัดมา มันไหล มันไหล ขอแบบจบไวๆเลยไอ้น้องแตกหนักๆสักทีครับเดี๋ยวเราจะอัด bet แบบเขาเรียกว่ายอด bet นะเทคนิคเดิมเลยที่ใช้ประจำ เฮ้ยเฮ้ยยังไง scatter ฮัลโหล baby ไป จะบอกว่าขึ้นนะขึ้นดิเออมันต้องขึ้นแล้วกด spacebar ไปแล้วกัน อืมเคมา เคโบเคมาเคมาแล้วยังไงเขียวลูกพอรอเพื่อนอืม โอ้โหเลขสิบเขาเรียกว่าก้อนขึ้นฟรีเจ็ดลดแรกแจกแถม summer sale กันเลยทีเดียวเชียวท่านผู้ชม โอ้โหเอาดิมาขึ้นฟรี bet เท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดู <laughs> สามสิบนะรู้สึกสามสิบไหมเล่นโอเคสามสิบเออ กูคิดว่าเป็นสิบบาทตอนแรกลืมไงครับเพิ่มสามสิบแล้ว อืม ไปลูก โอ้โหเงียบเชียบ เงียบเชียบเออให้มันมาบ้างลูกเจลูกพอรอเพื่อนต่อด้วยไอ้เขียวลงไอ้เขียวแล้วไงไอ้แดงไอ้แดงไอ้ม่วงมาแทนม่วงคิวนะครับผมแล้วก็ไอ้ม่วงไอ้ม่วงเออมันต้องผ่านทางสองพันสองร้อยห้าสิบหกต่อด้วยม่วงบวกไอ้เหี้ยอะไรเต็มจอไม่รู้แสงมันแรงแทงตาเสียเหลือเกิน บาไปติดเคแล้วท่านผู้ชมตอนนี้โอ้ my god โอ้โหเจ็ดพันแปดไอ้เพื่อนเอาเลยล่อกูตั้งแต่ต้นคลิปเลยเลย โอ้โห สิบเค ภายในกี่นาทีไม่ถึงห้านาทีนะท่านผู้ชม เอาจริงนะตอนนี้ก็สี่โอ้โหเกือบสี่นาทีนะ เอาเรื่องสี่นาที สิบเค อะดิมีที่ไหน ไหลโคตรเลย ช่วงดึกนี้คือแบบอลังการจริงของจริง มาก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับ สิบเค ภายในแป๊บเดียวเราจะให้คลิปมันสั้นไม่ได้นะครับเราต้องเอาให้นงเอาให้หนัก เดี๋ยวเป็นร้อยเท่าไหร่วะห้าสิบได้สองพันห้าใช่ไหม ถ้าเป็นร้อยอะ ห้าพันกูได้อยู่ห้าพันเอาเอาเป็นห้าพันแล้วกันเพื่อนกดไปเลยละกันเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นเรามาเสี่ยวแบบเสี่ยวจากช่วงสุดท้ายนี้ดีกว่าเพื่อนห้าพันนี้มันจะกงจะเกินหรือว่าเราจะต้องปั่นใหม่ <laughs> ปั่นใหม่ขึ้นหมื่นหรือว่าจะแบบได้เกินหมื่นหรือเปล่านะครับก็มาดูกันกับห้าพันนี้โจะเข้าไปลูกเกมาจังหวะนี้ฮัลโหล baby และดีเกอร์ baby เกอร์ <laughs> พูดอะไรของกูเนี่ย บางทีก็ไม่ได้พูดไปเรื่อยนะผมเฮียไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกันบางทีนะกลัวคนดูเหงาเหงาหงอยเศร้าส้อย อืม เฮ้ยหรือว่าเกลือวะเนี่ยแปลกๆนะนะลูก bet ร้อยนะเพื่อน bet ร้อยนะเพื่อนหกร้อยมาก้อนเลย เออไอ้เขี้ยวสี่พันแปดโอเคหลุดทุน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 แล้วไอ้เพื่อนเป้าโอ้โหเท่าไหร่วะสี่พันแปดสองพันแล้วก็อันนี้หกร้อยอีก แล้วก็เออีกโอ้โหสองพันแปดไอ้เพื่อนโอ้โหต่อด้วยไอ้เขียวเก้าร้อยหกสิบ คุ้มจัดกูบอกเลยคุ้มจัดห้าพัน ได้กลับมา สิบเอ็ดเค นะครับดอกเดียวดอกนี้รู้เรื่องเลยที่รอคอยและลอยคอ เอาดิเอาสิเพื่อนยังไงปิดคลิปสวยๆเลยละกันเท่าไหร่วะ หมื่นสองไหม หมื่นสองเจ็ดร้อยหกสิบโอ้โหห้าพันไปแรกหมื่นนะเพื่อน โอเคท่านผู้ชมเราก็ได้ไปทั้งหมด สิบเก้าเค นะครับผมหรือว่า หมื่นเก้าพันนั่นเอง เอาเป็นว่าใครที่อยากรู้ช่วงเวลาหลายๆแบบนี้เลยนะครับผมก็แนะนำกันได้นะครับก็ลิงก์อยู่ที่เมนแรกใต้คลิปนะครับเข้ามาพูดคุยกับเฮียได้นะ เออ ได้ไปเทคนิคดีๆกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลยครับแล้วก็คลิปนี้ก็เดี๋ยวสิ่งอื่นใดอย่าลืมกด subscribe กดไลค์นะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนเลยแล้วกันนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายเพื่อนๆจุกลู